มาครับทุกคน วันนี้เราจะมาเปลี่ยนหลอดไฟกันนะครับ เปลี่ยนจากหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์นะครับ ให้เป็นหลอด LED นะครับผม คือไฟสมัยก่อนเนี่ย มันจะมีไฟ ที่ต้องมีบัลลาสตาร์เตอร์เนี่ย แบบนี้เขาเรียกว่าหลอดแบบฟลูออเรสเซนต์นะครับ ส่วนสมัยก่อนที่เป็นไฟหลอดไส้สีเหลืองๆอันนั้นเขาเรียกว่า หลอดแบบ incandescent นะ ทีนี้ข้อเสียก็คือว่าสำหรับแบบเก่าเนี่ย บางทีก็บัลลาสเสียบ้างสตาร์เตอร์เสียบ้างนะครับ ทีนี้เราจะเปลี่ยน ก็คือ ผมจะ เอาบัลลาสตัวนี้ออก แล้วก็สตาร์เตอร์ตัวนี้ออกนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องปิดเบรกเกอร์ก่อนนะ ชั้นบน นะครับ ชั้นบนคือตัวนี้นะครับ ปิดเบรกเกอร์ก่อน อันนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ถอดหมดแล้วนะ จะสังเกตเห็นว่ามีไฟ L กับ N มา2เส้น อันนี้ผ่านอุปกรณ์นี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับ แล้วก็นี่ก็คือออกมา L กับ N 2เส้นนะครับ เดี๋ยวค่อยอธิบายว่าอุปกรณ์นี้คืออะไร นี่คือหลอด LED นะครับ ซื้อมามันจะเป็นอย่างนี้ บางอันอาจจะมีแต่สายนะ แต่อันนี้เขาให้ตัวนี้ตัวต่อมาด้วย บางคนเรียกมันว่าลูกเต๋า ลูกเต๋าต่อนะครับ เห็นไหมมี L กับ N 2เส้น เราก็เพียงแค่เอาไฟ L กับ N เข้าลูกเต๋านี้แค่นั้น นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะ เราไม่ต้องขันน็อตเหมือนเมื่อก่อนแล้ว พอเรากดเนี่ย กดปุ๊บ มันก็จะเป็นช่องให้เรา เราก็เอา ทองแดงเสียบเข้าไป แล้วเราก็ปล่อยปุ๊บ มันก็จะล็อกให้นะครับ ตอนที่เรา ปิดเบรกเกอร์เราก็เช็คดูก่อนนะครับว่า ไขควง test ไฟเนี่ยมีไฟอยู่หรือเปล่านะครับ ไขควง test ไฟจะมีประโยชน์มาก นะครับ เช็คไฟก่อนว่าปิดเบรกเกอร์แล้วก็จริงอาจจะมีไฟหลงมาก็ได้นะครับ นี่ครับเรียบร้อยใช้ได้นะครับ จาก ข้อสงสัยเมื่อกี้ไอ้ตัวนั้นก็คือตัวตั้งเวลาปิด ก็คือว่า มันจะเป็น delay ตัดเมื่อเวลาผ่านไป3ชั่วโมง หลอดไฟหลอดนี้ก็จะดับ นะครับ แค่นี้แหละ หาซื้อได้ออนไลน์ทั่วไป